บอกฉัน
เพื่อนรักทำความเคารพ
สวัสดีค่ะรวมทั้งคุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนที่เรียนอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ วิชาภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยเจอกับคุณครูดวงนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่อง เสภาขุนช้างขุนแผน แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผนเราจะต้องมารู้จัก ประวัติของผู้แต่งก่อนนะคะว่าใครเป็นคนแต่งเอานักเรียนเตรียมหนังสือ เอานักเรียนหยิบหนังสือ นี้ขึ้นมาดูวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ วรรณคดีวรรณกรรมพร้อมด้วยดินสอไม้บรรทัดด้วย นะคะนักเรียนที่บ้านด้วยนะคะหยิบหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมขึ้นมานะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็พร้อมด้วยดินสอไม้บรรทัด เดี๋ยวเราจะ มาเรียนรู้กันถึงประวัติท่านสุนทรภู่กัน นะคะคุณครูจะให้นักเรียนขีดส่วนที่เป็นจำเป็นนะคะขีดส่วนที่จำเป็นแล้วก็เอามาเขียนทำเป็น mind map นะคะ mind map เดี๋ยวเราทำใน ใบงานนะคะทำในใบงานนะคะ แบ่งใบงานออกเป็น2ตอนแบ่งใบงานออกเป็น2ตอนนะคะ ขออนุญาตโชว์ให้ดูนะคะนี่ของเพื่อนเขาทำแล้ว2เอามาให้ดู2คนนะคะส่วนบนนี้เป็นประวัติท่านสุนทรภู่ ส่วนข้างล่างนี้เป็นผลงานของท่านสุนทรภู่ นะคะมองเห็นไหมคะนักเรียนที่บ้านมองเห็นไหมลูก มองเห็นนะคะมองเห็นนะคะเอาให้ดูอีกคนนึงนะคะดูของเพื่อนอีกคนนึงนะคะเดี๋ยวเราทำให้สวยแบบนี้นะลูก นะคะ ด้านบนเป็นประวัติท่านสุนทรภู่ด้านล่างเป็นผลงานของท่านสุนทรภู่ทำในใบงานที่ไม่มีเส้นนะคะ นักเรียนที่บ้านพร้อมนะ นักเรียนที่บ้านเตรียมหนังสือแล้วก็ไม้บรรทัดดินสอหรือยังคะ เตรียมพร้อมหรือยังคะ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วนักเรียนเปิดหนังสือทุกคนเลยนะคะที่บ้านด้วยนะลูกที่บ้านด้วยนะคะเปิดหนังสือหน้า77ค่ะ เปิดหนังสือหน้า77ค่ะนักเรียน ทุกคนเลยลูกนะคะ ให้นักเรียนเป็นคนดีนะคะ แมสช่วงนี้โรคระบาดนะคะโรคระบาดน่ากลัวมากแมสเราต้องใส่ติดจมูกติดปากเราทุกเวลายกเว้นเวลาเราจะ ดื่มน้ำหรือรับประทานอาหาร เมื่อเราดื่มน้ำรับประทานอาหารเสร็จเราก็ต้องรีบเอาแมสมาใส่ให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อป้องกันโรคระบาด โรคระบาดอะไรคะนักเรียน โควิด -19 นะคะนักเรียนก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยนะคะลูกหมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆเลยค่ะ นะคะล้างมือบ่อยๆเตรียมพร้อมหรือยังคะหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมคงจะพร้อมแล้วนะคะ ที่โรงเรียนพร้อมแล้วนะคะที่บ้านพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะที่บ้านพร้อมแล้วเอาเตรียมนะคะประวัติท่านสุนทรภู่ ประวัติท่านสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่ เดิมชื่อว่าอะไรลูก
ชื่อว่าผู้
เดิมชื่อว่าผู้เอาตรงนี้นักเรียนขีดเลยค่ะ สุนทรภู่เดิมชื่อว่าผู้ เกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
26 มิถุนายน พ.ศ.
26 มิถุนายน พ.ศ. 2329 ตรงนี้ก็ขีดเลยค่ะลูกเป็นประวัติของท่านนะคะ ขีดเลยนะคะ ท่านเป็นชาวเมืองอะไรคะ เมืองแกลงนะคะบิดาของท่านเป็นชาวเมืองแกลงนะคะขีดด้วยนะคะจังหวัดอะไรคะบิดาของท่านอยู่ ระยองค่ะระยองนะคะ พ่อแม่หย่าร้างกันนะคะพ่อแม่หย่าร้างกันเอาไปขีดตรงนั้นอีกหน่อยลูกมารดาเป็นสนมเป็นพระสนมของพระธิดาในกรมพระราชวังหลัง นะคะขีดเลยนะคะ ที่บ้านขีดทันไหมลูกที่บ้านขีดทันไหมคะ นะคะที่โรงเรียนเขาทันนะคะ ต่อไปขีดอีกนิดนึงค่ะสุนทรภู่รับราชการตลอดมาจนสิ้นรัชกาลที่เท่าไหร่คะนักเรียน รัชกาลที่สองนะคะ และได้ออกบวชขีดเลยค่ะ ได้ออกบวช เป็นเวลา20ประมาณ20ปีนะคะออกบวชประมาณ20ปี นะคะ ท่านถึงแก่กรรม ดูนะคะท่านถึงแก่กรรมบรรทัดที่เท่าไหร่คะนักเรียนบรรทัดที่3ของย่อหน้าที่2ท้ายบรรทัดแล้วนะคะท่านถึงแก่กรรมเมื่อพ.ศ. 2398 นะคะ ขีดเลยค่ะ บรรดาศักดิ์ สุดท้ายที่ท่านได้รับก็คือ พระสุนทรโวหาร นะคะขีดเลยนะคะ ย่อหน้าที่3ย่อหน้าที่3อ้าวไปดูบรรทัดที่3อีกนะคะ องค์การ การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะคะเราขีดตรงหรือยูเนสโกก็ได้ลูก ขีดตรงยูเนสโกนะคะแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นกวี ดีเด่นของโลก นะคะ เป็นกวีดีเด่นของโลกทันไหมคะที่บ้านทันไหมลูก ทันนะคะทันนะคะได้ยินแว่วๆว่าทันนะคะ หูทิพย์ค่ะหูทิพย์ครูดวงหูทิพย์ค่ะ อนุสาวรีย์ของ ท่านสุนทรภู่ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง นะคะนี่คือประวัติสั้นๆของท่าน นะคะ ทีนี้นักเรียนจะเพิ่มเติมไหมคะคุณครูจะพูดเพิ่มเติมนะคะประวัติของท่านนะคะถ้าจะเพิ่มเติมนักเรียนก็จดโน้ตใน กระดาษ อื่นนะคะไว้สำหรับไปแทรกไปแซงในประวัติของท่าน นอกเหนือจากในหนังสือ นะคะ ที่บ้านเตรียมกระดาษเปล่าๆหนึ่งแผ่นนะคะลูกเตรียมกระดาษเปล่าๆมาหนึ่งแผ่น มาจดโน้ต ที่คุณครูดวงจะพูดนอกเหนือไปจากในหนังสือนะคะประวัติของท่าน ท่านมีพี่น้อง ชื่อนิ่มกับชื่อฉิม นะคะท่านสุนทรภู่มีพี่น้องชื่อนิ่มกับชื่อฉิมนะคะ แล้วก็ มีบุตร5 คน นะคะมีบุตร5 คน มีบุตร5 คนนะคะ ท่านถึงแก่กรรม เมื่อกี้เราขีดแล้วยังขีดแล้วนะคะท่านถึงแก่กรรมเมื่อพ.ศ.เท่าไหร่นะคะบรรดาศักดิ์สุดท้ายของท่านก็คือพระสุนทรโวหาร ทีนี้ท่านได้สมญานามว่า กวีสี่แผ่นดินค่ะลูกนะคะท่านสุนทรภู่ได้สมญานามว่ากวีสี่แผ่นดิน นะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่2รัชกาลที่3และรัชกาลที่4นะคะท่าน จะเด่นมากเลยนะคะในรัชกาลที่2และรัชกาลที่4ท่านจะเป็นกวีที่เด่นมากเลยในช่วงสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่2นี้จะรักท่านมาก นะคะจะรักท่านสุนทรภู่มากเลยนะคะแล้วก็มา รัชกาลที่3นี้ตกอับนิดนึงนะคะ แต่ท่านก็ยังอยู่ในสมัยนั้นส่วนรัชกาลที่4นี้ท่านก็เด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเลยได้สมญานามว่ากระวีสี่แผ่นดินนะลูกนะ นะคะกระวีสี่แผ่นดิน นะคะ ในสมัยรัชกาลที่2ท่านได้รับตำแหน่งเป็นอารักษ์ลูก ในสมัยรัชกาลที่2นะคะท่านได้ตำแหน่งเป็นอารักษ์ นะคะอารักษ์คืออะไร นะคะตำแหน่งในรัชกาลที่2ท่านได้เป็นอารักษ์ นะคะ ตำแหน่งอารักษ์ก็คือมีหน้าที่จารึกพระนาม อารักษ์นะคะทำหน้าที่ จารึกพระนาม ลงแผ่นทองคำ ในงานพระบรมพิธี ราชาภิเษก ทันไหมลูกที่บ้านทันไหมคะถ้าไม่ทันเดี๋ยวครูดวงพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งอารักษ์ก็คือมีหน้าที่จารึกพระนามลงแผ่นทองคำ ในงานพระราชพิธีราชาภิเษกนะคะหรือพูดง่ายๆพูดย่อๆว่าในหน้าที่ของอารักษ์นี้นะคะในหน้าที่อารักษ์นี้ ทำหน้าที่ ของ ทำหน้าที่ทางหนังสือในพระราชวังก็ได้นะคะจะเกี่ยวกับทางหนังสือในพระราชวังนะคะอารักษ์ นะคะ อ่ะประวัติของท่านสุนทรภู่ก็ ย่อๆก็มีอยู่เท่านี้ที่ครูดวงเพิ่มเติมให้นักเรียนจดทันนะจดทันไหมคะที่โรงเรียนจดทันไหมลูก จดทันนะคะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โผล่มาอีกแล้วนะคะเอาทีนี้ ในเมื่อพูดถึงประวัติของท่านสุนทรภู่เสร็จแล้วนะคะ เรามาพูดกันถึงเรื่องผลงานของท่านสุนทรภู่เอาละค่ะทีนี้นักเรียนเตรียมจดนะคะ นักเรียนเตรียมจดนะคะ ผลงานของท่านสุนทรภู่ นะคะ ท่านเจริญรุ่งเรืองมากในรัชกาลที่2และรัชกาลที่4เป็นกวีที่เก่งนะคะรุ่งเรืองในรัชกาลที่2และ4นะคะรุ่งเรืองในรัชกาลที่2และ4นะคะผลงานที่ท่านแต่งก็มีนิราศ นิราศนะคะคำว่าราศนี้ รอเรือสระอาสอคอสาลานะลูก นิราศนะคะท่านแต่งนิราศ ท่านแต่งบทละคร ท่านแต่งบทละคร นะคะแต่งสุภาษิต แต่งสุภาษิตแต่เป็นสุภาษิตสอนหญิงนะคะสุภาษิตสอนหญิง เกี่ยวกับการมารยาทเกี่ยวกับการพูดการจาของคนนะคะสุภาษิตสอนหญิง นะคะเอาต่อไป เป็นบทเสภาลูกบทเสภา ตอนที่บทเสภาขุนช้างขุนแผน บทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนที่ท่านแต่งก็คือตอนกำเนิดพลายงามที่เรากำลังจะเรียนกันนะคะ ทันไหมลูกทันนะคะทันไหม ทันนะคะทันนะ เอาต่อไปนิทานกลอนค่ะนิทานกลอนท่านแต่งนิทานกลอน ที่สำคัญนะคะก็คือเรื่อง อะไรที่มีนางยักษ์แล้วก็มีพระเอกเป่าปีเรื่องอะไรลูก พระอภัยมณีนะคะเป็นนิทานกลอนเรื่องพระอภัยมณี แล้วก็ เรื่องที่สองคือโคบุตร ที่เด่นที่สำคัญนะคะ เรื่องแรกพระอภัยมณีเรื่องที่สองโคบุตร เอาต่อไป นอกจากนั้นท่านก็ยังแต่งกลอนสุภาพ นะคะแต่งกลอนสุภาพ นะคะแต่งกลอนสุภาพหรือกลอนแปลก นะคะ ทันไหมลูกทันนะ จดแล้วเดี๋ยวเราไปใส่รายละเอียดกันใน Mind Map นะคะเอาต่อไป ท่านได้ขนานนามว่า เชคสเปียร์เมืองไทย เชคสเปียร์เมืองไทย นะคะบนกระดานนะคะ เชคสเปียร์แห่งประเทศไทย นะคะ เป็นเจ้าบทเจ้ากลอน นะคะเจ้าบทเจ้ากลอน ไม่ว่าท่านไปเห็นอะไรที่ไหนท่านแต่งออกมาเป็นกลอนทั้งนั้นเลยนะคะเชคสเปียร์ อ๋อ ขอโทษนะคะแห่งนะคะแห่งนะ แห่งเติมงองูไปด้วยนะคะ ต่อไป ในพ.ศ. 2529 ลูกในพ.ศ. 2529 ท่านได้รับยกย่อง จากยูเนสโก นะคะนี่ก็เป็นผลงานของท่านนะ ในพ.ศ. 2529 ท่านได้รับยกย่องจากยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญด้านวรรณกรรม ให้เป็นบุคคลสำคัญด้านวรรณกรรมของโลก นะคะ แล้วก็เสภาขุนช้างขุนแผนนี้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว แล้วก็จะมาเด่นมาดังก็ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เพราะว่าท่านสุนทรภู่นี้อยู่ใน กรุงรัตนโกสินทร์เป็นกวีอะไรนะคะ อะไรแผ่นดินนะ กวีสี่แผ่นดินค่ะใช่ค่ะเก่งมากค่ะลูกเยี่ยมเลยทีนี้นักเรียน เห็นเพื่อนทำแล้วใช่ไหมคะคุณครูให้นักเรียนดูแล้วนะ เดี๋ยวทีนี้เราทั้งบ้านทั้งที่บ้านและทั้งที่โรงเรียนเดี๋ยวนักเรียนหยิบใบงานไม่มีเส้นขึ้นมานะลูกหยิบใบงาน ไม่มีเส้นขึ้นมานะคะ หยิบใบงานไม่มีเส้นขึ้นมานะคะ แล้วเราก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ พับครึ่งพับครึ่งลูกที่บ้านก็พับนะคะที่บ้านก็พับนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะพับตามแนวนอนนะคะ พับตามแนวนอนนะคะ ด้านบนกลางหน้ากระดาษกลางหน้ากระดาษนักเรียนเขียนว่า ประวัติสุนทรภู่ นะคะด้านบนนะคะ นักเรียนเขียนว่าประวัติสุนทรภู่แล้วทีนี้เราก็ทำไมแบบใยแมงมุมกันตามที่ เราขีดกันไว้เมื่อกี้นะคะเราขีดกันไว้เมื่อกี้นะคะ แบ่งเป็นครึ่งนะคะแบ่งเป็นครึ่ง แล้วเราก็ทำไมแบบ ตามที่เราขีดกันไว้เมื่อกี้นะคะประวัติของท่านสุนทรภู่ นะคะแล้วก็ข้างล่างอีกส่วนหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนอีกส่วนหนึ่ง ก็เขียนว่าผลงานสุนทรภู่ นะคะ ผลงานของท่านสุนทรภู่ นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ ได้เห็นแล้วนะคะลูกได้เห็นแล้วนะคะนักเรียนเห็นแล้วนะคะ เห็นตัวอย่างของเพื่อนแล้วนะคะที่เพื่อนทำแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ขณะที่นักเรียนทำไป นักเรียนทำงานไปนักเรียนก็ฟังคุณครูไปด้วยนะคะ ท่านสุนทรภู่นี้ คำว่าสุนทรภู่ไม่ใช่ชื่อจริงนะคะไม่ใช่ชื่อจริงชื่อของท่านคือผู้ใช่ไหมชื่อของท่านคือผู้ทีนี้เป็นการที่ว่า เกิดจากการนำชื่อคำว่าสุนทรซึ่งได้รับบรรดาศักดิ์ เป็นขุนสุนทรโวหาร จากรัชกาลที่สอง นะคะแล้วเขาก็เอาสุนทร มาเติมหน้าคำว่าผู้ก็เลยกลายเป็นสุนทรภู่ นะคะ ชัดเจนไหมคะลูกชัดเจนนะ เดิมท่านไม่ได้ชื่อสุนทรภู่เดิมท่านชื่อผู้เฉยๆทีนี้ พอมาถึงรัชกาลที่สอง ท่าน ได้บรรดาศักดิ์เป็นขุน สุนทรโวหารนะคะท่านได้ บรรดาศักดิ์เป็นท่านขุนสุนทรโวหาร ก็เลยนำคำว่าสุนทร มาใส่หน้าคำว่าผู้ก็เลยกลายเป็นสุนทรภู่ นะคะ และผลงานของท่านนะคะผลงานของท่าน นอกจากสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะนอกจากสนุกสนานเพลิดเพลินแล้ว ท่านยังให้ข้อคิดนะคะข้อคิดให้มาดำเนินในชีวิตประจำวันของเราเช่น ข้อคิดเกี่ยวกับการศึกษา นะคะข้อคิดเกี่ยวกับการศึกษา ท่านจะแต่งไว้ว่า แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านณหลานหนา รู้สิ่งใด ไม่รู้สู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเคยได้ยินไหมคะบทกลอนนี้เคยได้ยินไหม เคยนะคะเคยนะคะนี่แหละค่ะเป็นผลงานของท่านสุนทรภู่ที่พูดเกี่ยวกับการศึกษา ว่าให้นักเด็กๆทุกคนนะคะมีการศึกษา ติดตัวเอาไว้ก็บอกว่าท่านบอกว่า รู้สิ่งไร ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะคะ เอาทีนี้พอในเรื่องพระอภัยมณีอีกนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีอีกเกี่ยวกับการศึกษาอีกนะคะท่านบอกว่ารู้สิ่งไร ไม่รู้ สู้ไม่รู้โทษนะคะรู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา ไปเบื้องหน้าเติบใหญ่ จะได้ทุน จะได้คุณนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีนะคะเกี่ยวกับการศึกษารู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา ไปเบื้องหน้าเติบใหญ่จะได้คุณ ทีนี้ ใน ขุนช้างขุนแผนนะคะเกี่ยวกับการศึกษาอีกในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะในเสภาขุนช้างขุนแผน ท่านแต่งไว้ว่านะคะ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุด ซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมใคร สมใจใครฮึกฮัก จึงใคร่ชักเชือกฟันให้บรรลัย นะคะนี่ก็เกี่ยวกับการศึกษาเปรียบว่าการศึกษาเนี่ยเปรียบเหมือน เป็นอาวุธนะคะคมอยู่ในฝักนะคะเมื่อไหร่ที่จะหยิบมาใช้ก็ได้เอามาใช้ นะคะ ในเรื่องนอกจากว่าเกี่ยวกับการศึกษาแล้วนะคะในเรื่องการประหยัดอดออมท่านก็แต่งไว้นะคะในเรื่องการประหยัดอดออมท่านก็แต่งไว้ว่ามีสลึง พึงประจบให้ครบบาทเคยได้ยินไหม
เคยค่ะ
อ๋อเคยนะคะเคย มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลง ให้มากจะยากนาม นะคะนี่คือเกี่ยวกับการประหยัดอดออมนะคะ ไม่ควรซื้อ ก็อย่าไปพิไรซื้อ ให้เป็นมื้อ เป็นคราวทั้งคาวหวาน นะคะนี่เกี่ยวกับการอดออมนะคะประหยัดอดออมนะคะ เกี่ยวกับการดูแลพ่อแม่ท่านก็แต่งไว้นะคะดูแลพ่อแม่ท่านก็แต่งไว้เมื่อพ่อแม่แก่ชราการ แก่เฒ่าชราการจงเลี้ยงท่านอย่าให้อดกระทบใจ นะคะ แล้วก็สุภาษิตสอนหญิงสุภาษิตสอนหญิงสอนให้รู้จักพูดจา รู้จักประพฤติตนให้เหมาะสมนะคะอย่างเช่นคำกลอนที่ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา นะคะ ท่านเก่งมากเลยนะคะผลงานของท่านมากมายก่ายกองนะคะ เอาละค่ะให้นักเรียนทำงานนะคะ ให้นักเรียนทำงานนะคะ ทำงาน ใบงานนะคะใบงาน mind map ของเรานะคะตกแต่งให้สวยงาม ให้สวยงามกว่าของเพื่อนนะคะให้สวยงามกว่าของเพื่อนนะคะ นะคะนักเรียนให้สวยงามกว่าของเพื่อนแล้วนักเรียนที่บ้านทำมาแล้วนักเรียนค่อยเอามาส่งคุณครูวันหลังนะคะส่วนในห้องเรียนนี้เดี๋ยวทำเสร็จส่งในห้องเรียนเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จบเท่านี้นะคะให้นักเรียนทำงานไปนะคะ ตั้งใจทำงานนะลูก